สวัสดีครับ สิพาพี่น้องชมโคกหนองนาโมเดลครับ โคกหนองนาโมเดล ของนางปุญญาธร ยาลักษณ์ครับ พิกัดบ้านป่งขาม ตำบลป่งขาม อำเภอหว้าใหญ่ จังหวัดมุกดาหารครับพี่น้อง สิพาย่างเที่ยวครับ เบิ่งชมความงามครับ มีทุกสิ่งทุกอย่างครับพี่น้อง มีทุกสิ่งทุกอย่างที่เพิ่นปลูกไว้ครับ มีดอกไม้ มีนะครับ บวบครับ มีทุกอย่างครับ อันแปลงทางนี้ก็เป็นเสาวรสครับ แปลงทางนี้เสาวรส อันนี้ก็เป็นดอกไม้ครับ เป็นดอกไม้ประดับ มีทุกสิ่งทุกอย่างครับพี่น้อง มีต้นมะเงาะแน่ ดอกไม้ประดับ <coughs> มาทางนี้ก็มะเงาะครับ ดอกไม้ประดับ ไปทางพุ้นกะหมากฮุ่งครับ อันทางนั้นกะสวนหมากฝรั่งหรือสวนหมากสีดาครับ ฝั่งทางนี้กะสวนแก้วมังกรครับพี่น้อง สิพาพี่น้องย่างเลาะเบิ่งครับ ย่างเลาะ ย่างเลาะ ซุ้มนี่ก็ซุ้มกกตะขบครับพี่น้อง ต้นกกตะขบ มาทางนี้ก็ลิ้นจี่ครับพี่น้อง ทางนี้ลิ้นจี่ อันนี้ก็เป็นซุ้มอีกซุ้มหนึ่งครับพี่น้อง ซุ้มหมากถั่วพูครับ ซุ้มหมากถั่วพูนี่ครับ กำลังออกดอกงามๆครับ กำลังออกดอกพี่น้อง กำลังออกดอกงามๆ ซุ้มหมากถั่วพูนี่ครับ ซุ้มหมากถั่วพูดอกกำลังงามครับนี่พี่น้อง ซุ้มหมากถั่วพู ผ่านจากซุ้มหมากถั่วพูนี่มากะเป็นกกหมากลิ้นจี่ โอ้ หมากลำไยครับพี่น้อง ลำไยกำลังออกหมากครับนี่ครับ ออกหมากครับ แต่ว่าบ่หลายดอก ต้นมันน้อยครับ มาทางนี้ก็สวนหญ้าแพรกเพิ่นปลูกไว้ตามคลองไส้ไก่ครับพี่น้อง ย้านกันลมกันเจือนครับพี่น้อง มานี่ก็ลิ้นจี่อีกครับพี่น้อง ลิ้นจี่ มาทางนี้ก็หนองเลี้ยงปลาเนี่ยครับ ปลา มีปลาดุก ปลาตะเพียน แล้วก็ปลาหมอเทศ ปลาหมอครับ ปลาหมอ มาทางนี้ก็ต้นสะเดาครับพี่น้อง มาทางนี้ต้นสะเดา ต่อจากต้นสะเดามานี่ก็ต้นหมากฮุ่งหมากละกอนะครับ นี่ทุกสิ่งทุกอย่างครับ ตะไคร้นี่ครับ ตะไคร้ ตะไคร้หรือหัวสิงไคบ้านเฮานั่นแหละครับ นี่ต้นหัวสิงไคงามคัก งามครับ มาทางนี้ก็แล้วสิพาย่างข้ามสะพานนี้มาครับพี่น้อง สะพานไม้ได้ผุพังแน่พังแน่นี่ครับ สิพาพี่น้องเที่ยวชมสวนครับ สวน มาทางนี้ก็ต้นมะเขือครับ มะเขือ มะเขือ เขือตอแหลบ่ มะเขือหยังครับนี่ มะเขือน้อยครับ มะเขือน้อย มาทางนี้ก็สิมาเบิ่ง ไปทางนี้เบิดสุดตลอดแนวนี่ครับ ตลอดแนวนี่มีต้น บักถั่วพูครับพี่น้อง ถั่วพูตลอดแนว ถั่วพูครับ เก็บขายนี่ครับ กำลังออกดอกออกหมากครับ สะพรั่งอยู่นี่ครับ ดอกครับ งามทุกสิ่งทุกอย่างครับพี่น้อง สิพาพี่น้องเลาะเที่ยว เลาะชมเบิ่งครับพี่น้อง ผู้ใดอยากได้หรือหมากถั่วพูครับ อีกประมาณจักเดือนหนึ่งก็ติดต่อได้ครับ ทางผู้ข้า ในเฟซในไลน์ก็มีครับ ในเพจก็พิมพ์ลงได้ครับ ในบ่าวปง บ่แม่นบ่าวป่งขามครับ หากินรอบบ้านแฟนเพจครับ ชื่อเพจก็ได้ นี่ต้นนี้ก็ต้นหมากม่วงครับ ต้นหมากม่วงก็สิมีหมากอยู่ครับ นี่หมากครับพี่น้อง ซุ้มนี้มีแต่ซุ้มหมากถั่วพูครับพี่น้อง ซุ้มหมากถั่วพูสุดตลอดแนวเลยครับ สิพาพี่น้องย่างเบิ่ง มีกำลังจะออกหมากครับ กำลังอีกประมาณเดือนหนึ่งก็เก็บบ่หวาดบ่ไหวเลยครับนี่พี่น้อง เก็บบ่หวาดบ่ไหวแล้ว มาทางนี้ก็มะเขือนี่ครับพี่น้อง มะเขือ อันนี้จะมะเขือหยังอันนี้ นะครับ มะเขือ ต้นมะเขือ มะฮุ่ง มีเบิดทุกสิ่งทุกอย่างครับ อยู่ในโคกหนองนาเพิ่นครับ อันนี้เป็นแปลงสาธิต เป็นแปลงดูแลงาน เป็นแปลงดูงาน ไผอยากมาดูงานมาอันนั้นก็มาได้ครับ ในนี่ครับ โคกหนองนานี่ครับ โคกหนองนาโมเดลของเพิ่น ของนางปุญญธร ยาลักษณ์นี่แหละครับ ครับ ผมพาเลาะเบิ่ง มาทางนี้ก็ซุ้มหมากถั่วครับ นี่หมากถั่วฝักยาวครับพี่น้อง ถั่วฝักยาว กับหมากฮุ่งแน่ หมากถั่วแน่ก็กำลังสิเป็นหมากคือกันครับ กำลังออกดอก พี่น้อง กำลังออกดอก เอา หลายสิ่งหลายอย่างพี่น้อง เบิ่งนำกัน หมากฮุ่งมีทุกสิ่งทุกอย่างครับ หมากกล้วย หมากกระถิน มีเบิดนี่ครับ หมากน้อยโหน่งก็มี นี่หน่วยบักใหญ่ครับ เอา คลิปนี้ก็ไว้ส่ำนี้ซะก่อนครับพี่น้อง ไว้ส่ำนี้ซะก่อน มื้อหน้ามื้อในก็สิพาชมพาเที่ยวอีกครับ เอา สวัสดีครับ